สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Manga World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของวันพีชในปีหน้าในปี สองพันยี่สิบสี่ กัน แล้วก็มีสปอยวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสอง มาหน่อยหนึ่งด้วยนะครับ ข้อมูลตรงนี้เองเนี่ยก็จริงๆแล้วว่าเวลาจะพูดถึงวันพีชในปีถัดไปเวลาสิ้นปีอ่ะมันก็มีการมาเล่าทุกปีนั่นแหละ โดยตัวของอาจารย์โอดะนะครับผมที่จะมีการส่งข้อความมาสำหรับงานจัมเฟสต้าประจำปีต่างๆ ในปีนี้เองเนี่ยก็ไม่ได้ต่างจากปีอื่นเลยนะครับ เรามาพูดกันเลยดีกว่าว่าเฮ้ยอาจารย์โอดะเนี่ยเขาบอกแฟนๆว่ายังไงกันบ้างว่าวันพีซในปีหน้านั้นจะเป็นยังไงอ่ะเรามาฟังเนื้อความของจดหมายที่อาจารย์โอดะเนี่ยได้เขียนมาให้กับทุกคนกันเลยดีกว่าครับ เปิดจดหมายมาเนี่ยอาจารย์โอดะก็ทักทายทุกคนแล้วก็หยอกทุกคนเล่นก่อน ว่าทุกคนที่มางานจัมเฟสต้าเนี่ยทุกคนสนุกกันไหม ผมเองเนี่ยคือตัวของอาตาราชิกักโกะเป็นหัวหน้าผู้ช่วยของอาจารย์โอดะเอง ไม่ละล้อเล่นนี่ตัวฉันเองเออิจิโร่โอดะ ในปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา ก็มีอะไรเกิดขึ้นมากมายเลย และมันก็ผ่านไปไวเหมือนกับกระพริบตาเลยนะ ที่ญี่ปุ่นเองเนี่ยก็มีการเอาวันพีซฟิล์มเรดมาฉายอีกครั้งหนึ่งด้วย ก็ขอบคุณมากๆสำหรับเรื่องนั้นเลย แล้วก็กว่าครึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ย ตัวของผมเองนะ ก็ได้ทุ่มเททุกอย่างที่ผมมีกับ One Piece Live Action เลยล่ะ ถึงแม้ว่าตารางงานของผมจะยุ่งมากๆเนี่ย แต่ผมก็ได้มีโอกาสไปดูการเปิดตัวของ One Piece Live Action และมันเนี่ยก็ดีมากๆเลย One Piece Live Action เองเนี่ยได้ติดท็อปของ Netflix เป็นเวลายาวนานถึง สาม สัปดาห์ติดต่อกัน ความสำเร็จของ Live Action เองอะหลายๆคนคงไม่รู้หรอกว่ามันต้องผ่านอะไรมาบ้าง ผ่านความพยายาม ผ่านการต่อสู้ที่พวกคุณเนี่ยจินตนาการออกมาไม่ได้เลยล่ะ แต่สุดท้ายเนี่ยมันก็โล่งใจเลยที่มันได้ออกมาแล้วนะ นอกจากนี้เองเนี่ยการที่การ์ตูนญี่ปุ่นการ์ตูนมังงะของเรามีโอกาสที่จะชนะรางวัล Emmy Award หรือว่า Academy Award นั้นก็เป็นความฝันสำหรับผมเลย และผมคิดว่ามันเป็นไปได้ด้วยนั่นเอง ก็ต้องขอขอบคุณกับทีม production แล้วก็รวมไปถึงทีมนักแสดง แล้วก็กล่าวขอบคุณนักแสดงที่มาร่วมงานจัมเฟสต้าด้วยนะครับ แล้วก็บอกว่าหวังว่านักแสดงวันพีซเนี่ยจะได้เป็นดาราฮอลลีวูดเลยนะ แล้วก็มาตั้งใจให้ดีที่สุดกับการทำวันพีซ Live Action ในซีซั่นที่สองดีกว่า หลังจากพูดถึง Live Action จบแล้วเนี่ยนะครับ ก็พูดถึงเรื่องอนิเมะด้วยว่าอนิเมะเองเนี่ยก็ทำมาจนจบภาควาโนะถูกไหมแล้วก็กำลังมุ่งหน้าสู่เอ็กเฮดแล้ว อาจารย์โอดะนั้นก็ได้กล่าวด้วยว่าอนิเมะเนี่ยได้มีการสตรีมมิ่งอยู่ในช่อง YouTube ญี่ปุ่นของเราด้วยนะ ก็ลองไปดูกันได้ แล้วก็ในปีหน้าเองเนี่ยจะเป็นปีที่เราจะเฉลิมฉลองการทำวันพีชที่เป็นอนิเมะครบรอบ ยี่สิบห้า ปีเลยล่ะ พวกเราเนี่ยมีโปรเจกต์ที่ใหญ่มากๆในใจของพวกเราแล้วมันต้องสนุกมากอย่างแน่นอน หลังจากพูดถึง Live Action ไปแล้ว หลังจากพูดถึงทางอนิเมะไปแล้วเนี่ยก็ปิดท้ายด้วยมังงะเลยละครับ ตัวของอาจารย์โอดะก็บอกว่ายังไงซะผมเองเนี่ยก็จะทำงานหนักกับมังงะเหมือนกันนะ แต่ในปีที่ผ่านมาเนี่ยตัวละครต่างๆอ่ะได้เจอกับเหตุการณ์มากมาย ที่เรียกได้ว่าเป็นเหตุการณ์ที่ สะเทือนขวัญโลกทั้งใบไปเลย ถ้าลูฟี่และพวกพ้องของเขาสามารถเดินทางออกจากเกาะเอ็กเฮดได้ ลูฟี่จะเดินทางไปที่เกาะนั่น ซึ่งเกาะนั่นที่หมายถึงเองเนี่ยอาจารย์โอดาไม่ได้ระบุชื่อนะ แต่เราก็คงจะรู้กันอยู่แล้วว่ามันคือเกาะเอลบัฟ ดินแดนแห่งคนยักษ์นั่นเองครับ ตัวของอาจารย์โอดาเองเนี่ยก็บอกว่าเขาเองก็ไม่อยากจะให้มันเป็นแบบนั้น แต่เขาเองเนี่ยก็อาจจะไม่สามารถหยุดลูฟี่ได้ก็ได้ และในอย่างสุดท้าย ใช่แล้วมันจะเกิดขึ้น การต่อสู้ระหว่างตัวละครนั้นกับตัวละครนั้น และมันอาจจะนำไปสู่ผลที่ไม่คาดคิดเลยก็ได้ ซึ่งที่บอกว่าการต่อสู้ระหว่างตัวละครนั้นกับตัวละครนั้นเนี่ยเราก็ยังไม่รู้หรอกนะครับว่าเป็นใคร แต่หลายๆคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องราวย้อนอดีตหรือเปล่า หรือไม่ก็เป็นเรื่องราวระหว่างการต่อสู้กับตัวของเซนเจกาเซียซัตเทิลห้าผู้เฒ่านั่นเองที่ดูจะมีพลังมากมายมหาศาลมากๆเนาะ ดูจะมีระดับพลังเนี่ยที่อยู่เหนือพลเอกซะอีกนะครับผม ตรงนี้เองเดี๋ยวคงต้องรอดูแหละว่าอาจารย์โอดะหมายถึงใคร แต่หลายๆคนก็เก็งเอาไว้ว่าน่าจะเป็นลูฟี่กับเซนเจกาเซียซัตเทิลนะ แล้วนอกจากนี้เองเนี่ยก็ยังมีการปล่อยสปอยวันพีซในตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสอง มาหนึ่งหน้านะครับ โดยหน้านี้เองเนี่ยก็ยังอยู่ในภาคย้อนอดีตนะครับผมที่จะเป็นในตอนที่ลูฟี่เนี่ยได้ค่าหัวออกมาในครั้งแรก ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของ เอส ทางฝั่งของ สโมเกอร์ ทางฝั่งของดราก้อน และรวมไปถึงคุมะและบอนนี่เองเนี่ยก็อยู่ในซีนนี้ด้วย ส่วนคุมะเองเนี่ยในซีนนะมีการหยิบใบค่าหัวมาสองใบ ซึ่งก็คาดว่าน่าจะเป็นค่าหัวของลูฟี่ และค่าหัวแรกของบอนนี่ด้วยเช่นกัน และนี่ก็เป็น message ที่อาจารย์โอดะนั้นได้กล่าวออกมานะครับผมจากเรื่องราวในงานจัมเฟสต้าประจำปีนะครับ ท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมา ด้านล่างได้เลย ยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้า ถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Manga World นะครับ